สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Ragnarok M Classic ทุกคนนะครับวันนี้นะครับผมจะมาพูดถึงเรื่องพื้นฐานนะครับเกี่ยวกับระบบ STAMINA นั่นเองครับผมว่าใน Ragnarok M Classic เนี่ยมันทำงานอย่างไรบ้างนะครับผมเพื่อให้ทุกคนเนี่ยเข้าใจแล้วก็วางแผนในการเล่นได้ดีครับถ้าพร้อมแล้วอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และเดี๋ยวเราไปดูกันครับ
เคยรู้สึกไหมคะ ว่าการเติมเกมเป็นเรื่องที่ยาก คุณแม่จับได้ ตัดบัตรไม่ผ่าน แต่พอหนูได้มารู้จักกับ P two Win TOPUP ปัญหาของหนูก็หมดไป เพราะเขาเติมถูกบริการไว ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ปลอดภัย หลักฐานไม่เหลือ ขายกันตรงๆเลยละกัน P two Win TOPUP ลิงก์อยู่ด้านล่างคลิปนี้นะคะ
เอาละครับก่อนอื่นต้องขอบอกก่อนเลยนะครับไม่ว่าคุณจะเป็นผู้เล่นเก่า rom หรือว่าผู้เล่นใหม่นะครับคุณต้องฟังระบบ STAMINA นี้ให้ดีครับเพราะว่าใน Ragnarok M Classic นะครับจะมีการปรับเปลี่ยนระบบ STAMINA ไม่เหมือนกับ Ragnarok M Eternal Love ที่เคยเปิดนะครับก่อนอื่นเลยวิธีการเข้ามาดู STAMINA ของเรานะครับดูได้สองทางหนึ่งคือกดที่รูปโปรไฟล์นะครับจะขึ้นอยู่ใต้หลอด job ตรงนี้เลยนะครับกับสองก็คือเราสามารถกดที่ Setting ครับเราก็สามารถที่จะดูตรงนี้ได้เช่นเดียวกันนะครับ STAMINA ใน Ragnarok M Classic นะครับจะแบ่งออกด้วยกันสองอันนะครับเรามาเริ่มที่อันแรกก่อนเลยนะครับอันแรกเนี่ยก็คือจะเป็น STAMINA ที่ใช้ในการฟาร์มนะครับฟาร์ม อี เอ็กซ์ พี ฟาร์มการ์ดฟาร์มวัตถุดิบต่างๆจะใช้ STAMINA ตัวนี้นะครับก็คือเราไปฟาร์มมอนตามแผนที่ต่างๆนั่นแหละนะครับข้อหนึ่งตรงนี้เขาบอกไว้เลยครับผมว่าทุกตัวละครใน ไอ ดี ของเราจะใช้ STAMINA ร่วมกันครับอ่าก็คือถ้าเรามี STAMINA ห้าพัน แล้วมีตัวละครสามตัวนะถ้าคุณฟาร์มตัวแรกครบ ห้าพัน แล้วตัวที่สองกับตัวที่สามก็จะไม่มี STAMINA ในการใช้นะครับหรือคุณอาจจะแบ่งเป็นตัวแรก หนึ่งพัน ตัวที่สอง สองพัน ตัวที่สาม อีก สองพัน อะไรแบบนี้ก็ได้ก็คือคุณ manage เอาเองได้เลยนะครับผมว่าในหนึ่ง ไอ ดี ของเราเราจะแบ่ง STAMINA ให้ตัวละครไหนฟาร์มบ้างแต่โดยส่วนใหญ่แล้วเขาก็จะให้ตัวหลักใช้นี่แหละเพื่อให้ได้ อี เอ็กซ์ พี หรือได้การ์ดที่เร็วที่สุดนั่นเองครับอ่ะต่อมาข้อสองนะครับเขาบอกไว้ว่าอย่างนี้ครับอ่าถ้าเกิดว่าเราเนี่ยใช้ STAMINA จนหมดแล้วนะครับก็จะไม่ได้รับ อี เอ็กซ์ พี และของ drop ใดๆอีกนั่นเองนะครับอ่าเพราะฉะนั้นข้อสองเนี่ยจะเป็นตัวยืนยันเลยนะครับผมว่าถ้าเรา STAMINA หมดปุ๊บฟาร์มต่อก็ไม่ได้อะไรแล้วนั่นเองครับแล้วข้อสามอันนี้สำคัญครับก็คือเขาบอกว่าถ้าเป็นตัวละครที่เป็นก่อนคลาสสองเนี่ยครับอาจจะได้ STAMINA วันละ สามพันห้าร้อย หน่วยครับถ้าเกิดว่าเป็นตัวละครคลาสสองจะได้ STAMINA วันละ ห้าพันห้าร้อย หน่วยครับและถ้าเกิดว่าเป็นตัวละคร high class จะได้ STAMINA วันละ เจ็ดพันห้าร้อย และถ้าเกิดเป็นตัวละครคลาสสามก็จะได้ STAMINA วันละ หนึ่งหมื่น นั่นเองนะครับอย่างตัวละครตัวนี้ก็เป็นคลาสสามก็จะได้ หนึ่งหมื่น นะครับทุกคนอ่า แล้วก็ข้อ สี่ นะครับเขาบอกว่าตัว Stamina เนี่ยจะมีการ reset ทุกวันเวลาตีห้านั่นเองครับผม ถ้าเกิดว่าคุณใช้ Stamina ตรงนี้ไม่หมด ก็จะมีการ convert เป็น reward เล็กๆ ให้เรานะครับผม ซึ่งก็อาจจะไม่ได้เยอะเท่ากับเราฟาร์มเองนั่นเองครับ ข้อ ห้า ครับเขาบอกว่าการที่เราเนี่ยไปเล่น พี วี พี กับผู้เล่นคนอื่นนะครับ หรือว่าตี mini boss ตี เอ็ม วี พี เนี่ยก็จะไม่ได้นับในส่วนของ Stamina นะครับ เพราะฉะนั้นไม่ต้องกังวลนะครับผมว่าเฮ้ยตื่นมาเราจะล่าบอสก่อนหรือว่าเราจะฟาร์มก่อนนะ เพราะว่าเราไปล่าบอสเนี่ย Stamina ตรงนี้ก็ไม่ได้เสียครับ ส่วนข้อ หก ตรงนี้นะครับ หากเพื่อนๆปาร์ตี้กันนะครับผมแล้วก็ทำการเก็บเลเวลนะครับ มันก็จะใช้ Stamina ตรงนี้ถูกไหมครับอ่าแต่ว่าสมมุติว่าเพื่อนๆเราเนี่ยแยกกันตี ห้า จุดใน map เดียวกันนะครับอ่ามันก็จะถูกใช้ stamina ไปพร้อมๆกันนั่นเองนะครับ สมมุติว่าคนละตีคนละตัวเนาะห้าคน หก คนเงี้ย มันก็จะถูก consume ไปทีละ ห้า ทีละ หก แบบนี้เลยนะครับอ่า stamina เกมเนี่ยครับมันจะนับเป็นตัวละครที่เราฆ่าไป หนึ่ง ตัวนั่นเองนะครับ
Okay.
เพราะฉะนั้นเนี่ยอันเนี้ยเวลาเราฟาร์มกับเพื่อนนะครับ เราสามารถที่จะทำให้การฟาร์มของเราเนี่ยจบได้ไวขึ้นแล้วก็เร็วขึ้นนะครับ แล้วก็ไม่ต้องกลัวว่ามันจะหารกับเพื่อนๆนะครับ เพราะว่าเราจะได้ อี เอ็กซ์ พี หรือว่าของ drop จากตัวนั้นเนี่ยแบบเต็มจำนวนนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยฟาร์มกับตี้ก็จะช่วยประหยัดเวลาได้ดีขึ้นครับ ข้อ เจ็ด นะครับ อันนี้กรณีที่เพื่อนๆไปฟาร์มแล้วอาจจะมีการแจมกับคนอื่นที่อยู่นอกปาร์ตี้นะครับเขาบอกว่าของรางวัลที่เราจะได้นะครับ มันจะนับแค่ สอง คนแรกที่ตี monster ตัวนั้นนะครับ ยกตัวอย่างเช่นมี monster ตัวหนึ่งนะครับเลือดประมาณ หนึ่ง ล้านนะครับ แล้วคนที่ หนึ่ง กับคนที่ สอง ตีไปแล้วนะครับ พอเราเป็นคนที่ สาม ไปตีเนี่ยเราก็จะไม่ได้ อี เอ็กซ์ พี หรือว่าการ์ดจากตัวนั้นๆนั่นเองนะครับ เพราะมันนับว่าคนที่ หนึ่ง กับคนที่ สอง ที่อยู่นอกตี้เราเนี่ยตีไปแล้วหรือทำ damage ไปแล้วนั่นเองนะครับอ่าเพราะฉะนั้นอันนี้ก็ต้องระวังนิดนึง บางทีที่เราไปฟาร์มใน map ที่คนมันเยอะๆ หรือว่าเดินกันเป็นขบวนรถไฟแบบนี้ครับ ในข้อที่ แปด นะครับเขาบอกว่าถ้าเกิดว่าเราไปตี monster ที่เลเวลสูงกว่าเราเกิน ยี่สิบ เลเวลเนี่ยจะทำให้เราเนี่ยตี monster ตัวนั้นเนี่ยเบาลงครับ และในทางกลับกันนะครับ monster ตัวนั้นก็จะตีเราแรงขึ้นด้วยครับ ยิ่ง monster level ห่างเกินมากกว่า ยี่สิบ เลเวลมากเท่าไหร่ ก็จะยิ่งมีการเพิ่มแล้วก็ลดตรงนี้ตามสัดส่วนเลเวลนั่นเองครับ และข้อที่ เก้า นะครับเขาบอกว่าถ้าเกิดเราฟาร์มห่างจาก monster เกิน สี่สิบ เลเวลนะครับ ก็จะมีการลดทอนนะครับในส่วนของ อี เอ็กซ์ พี ไปเรื่อยๆตามสัดส่วนนั่นเองครับ สมมุติว่าผมเลเวลสิบ ผมไปฟาร์มตัวเลเวลอ่าห้าสิบ อย่างเงี้ยโอเค ห่าง สี่สิบ เวล แต่ถ้าเกิดว่าผมไปฟาร์มตัวที่เกิน ห้าสิบ สมมุติว่าอาจจะเป็น หกสิบอ่าแล้วไปลุมทุกคนไปลุมตีมอนเลเวลหกสิบ กันเนี่ย อี เอ็กซ์ พี ก็จะโดนลดทอนนั่นเอง แต่ต้องบอกก่อนนะครับตรงนี้นะครับสำหรับถ้าเกิดว่าใครที่แบบตีข้ามรุ่นได้เยอะๆ แล้วตัวนั้นมันให้ อี เอ็กซ์ พี เยอะจริงๆเนี่ยอ่ามันอาจจะได้มากกว่าที่มันลดทอนก็ได้นะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้เพื่อนๆก็ต้องลอง test กันดูนะครับผมว่า อ่าเราจะไปฟาร์มตัวที่แบบข้ามรุ่นแบบ over เลยไหมนะครับ แล้วก็ข้อที่สิบนะครับเขาพูดเกี่ยวกับเรื่องของการปรับเสียงอะไรต่างๆนะซึ่งอันนี้ผมก็ไม่ทราบ detail เหมือนกัน แต่คิดว่าน่าจะเป็นเรื่องของการฟังเพลงนะครับผมเพราะว่าตอนนี้นะครับในระบบ rom Classic เนี่ยก็จะไม่ได้มีการแบบว่าไปนั่งฟังเพลงเพื่อเอา stamina แล้วครับอ่ะโอเคครับทีนี้เนี่ยครับเดี๋ยวเรามาพูดถึง stamina แบบแรกกันต่อนะครับผมว่ามันใช้งานยังไงเนาะเพราะเมื่อกี้เราแค่อธิบายให้เพื่อนๆเห็นภาพเท่านั้นเองนะผมว่าแต่ละข้อสิบข้อเนี่ยมันอธิบายถึงเรื่องอะไร อย่างตอนนี้ตัวละครของผมนะครับผมก็ยังมี stamina เต็มอยู่ที่ หมื่น นั่นเองนะครับผมอ่ะเวลาที่ผมตีนะครับเดี๋ยวผมจะทำการปิดโซ่ก่อนนะครับอ่ะผมปิดโซ่ก่อนนะครับแล้วผมทำการตี monster สักตัวหนึ่งนะครับตีปุ๊บปุ๊บอ่ะตีลิงตายไปแล้วหนึ่งตัวนะครับ stamina ก็จะถูกนับไปหนึ่งครับเห็นไหมฮะอ่าคือเกมเนี้ยครับมันจะนับ stamina เป็นตัวนั่นเองครับเราตีหนึ่งตัวมันก็นับหนึ่งครับผมอ่ะเดี๋ยวลองตีอีกตัวหนึ่งนะครับอ่ะลองตี ปุ๊บหนึ่งตัวอ่าตีสองตัวอ่าสามตัวนะครับเห็นไหมครับเนี่ยพอเราตีหนึ่งตัวปุ๊บก็จะนับ stamina หนึ่ง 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 หนึ่งไปเรื่อยๆครับทุกคนนะครับอ่าแต่ถ้าเกิดว่าเรานะครับตีแบบเปิดโซ่ล่ะอ่าถ้าเราเปิดโซ่นะครับอ่าโซ่เนี่ยมันก็จะมีทั้งโซ่คูณสองแล้วก็โซ่คูณสี่นะครับอ่าสมมุติว่าอันนี้เมื่อกี้ผม stamina เนี่ยอยู่ที่สี่ใช่ไหมครับอ่าผมตีชอนชอนหนึ่งตัวอ่าผมตีชอนชอนหนึ่งตัว ปุ๊บอ่าโอเคเรียบร้อยนะฮะตีชอนชอนไปแล้วนี่ครับกลายเป็นแปดเลยนะครับเพราะว่าผมเนี่ยได้ทำการเปิดโซ่คูณสี่ครับคือง่ายๆครับเกมเนี่ยครับมันจะมีตัวที่เรียกว่าโซ่ครับอ่าซึ่งโซ่เนี่ยมันจะทำงานเป็นการเหมือนคูณให้เราครับอ่ะผมขออธิบายเรื่องของโซ่เพิ่มเติมครับคือเกม rom Classic เนี่ยครับมันจะมีสิ่งที่เรียกว่าโซ่นั่นเองครับซึ่งโซ่ตัวนี้ครับมันจะมีทั้งแบบโซ่คูณสี่แล้วก็โซ่คูณสองครับถ้าโซ่คูณสองก็จะหน้าตาเป็นแบบนี้คูณสี่ก็จะหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยมันสามารถซื้อโซ่คูณสี่ได้ที่ตาลุงในพรนั่นเองนะครับก็ตรงนี้ครับมันจะราคาอยู่ที่ หนึ่งแสน เซนนี่นะครับหรือมันจะมีพวกกิจกรรมต่างๆด้วยที่มีการลดราคานั่นเองครับโซ่ก็จะทำหน้าที่ในการคูณนั่นเองครับเวลาเราตีหนึ่งตัวก็จะเท่ากับตีสี่ตัวครับถ้าสมมุติเรา drop การ์ดในจังหวะที่เราใช้โซ่อยู่นี้เวลา drop การ์ดก็จะ drop ทีละสี่ใบครับหรือว่าเวลา drop ขยะเราก็จะ drop ทีละสี่ชิ้นนะครับก็จะเป็นตัวช่วยในการประหยัดเวลาในการฟาร์มทำให้เราฟาร์มได้เร็วขึ้นนั่นเองครับโอเคครับทีนี้เราเข้าใจ stamina แบบแรกไปแล้วนะครับผมว่าวิธีการทำงานเนี่ยมันเป็นยังไงเนาะก็คือมันจะเป็นการนับเป็นตัวนั่นเองนะครับแปลว่าอะไรครับแปลว่าเราไม่จำเป็นจะต้องตี one hit ก็ได้ครับคือเราจะตีเป็นสิบครั้งยี่สิบครั้งใส่ monster ตัวนั้นเนี่ยถ้ามันตายมันก็นับแค่หนึ่งนะครับมันไม่ได้นับเป็นเวลานะครับ stamina แบบด้านบนเนี่ยคือนับเป็นตัว นะครับทุกคนอ่าไม่ได้นับเป็นเวลาแต่อย่างใดแล้วนะครับเพราะฉะนั้นสบายใจได้ต่อให้คุณมีของไม่ถึง monster ตัวนั้นคุณตีสักสิบทีนะครับ stamina ก็จะนับแค่หนึ่งนั่นเองครับต่อมามาพูดถึง stamina แบบที่สองครับ stamina แบบที่สองเนี่ยคือ stamina ที่ใช้ในการลงคอนเทนต์ต่างๆนั่นเองครับอ่าข้อหนึ่งนะครับเขาบอกว่าทุกตัวใน ไอ ดี ก็จะใช้ stamina เดียวกันเหมือนกับ stamina ที่ใช้ฟาร์มเลยข้อสองนะครับ stamina ฝั่งนี้นะครับต้องบอกว่าในทุกๆวันตอนตีห้าเนี่ยจะมีการให้เวลามาทั้งหมด หนึ่งร้อยห้าสิบ นาทีนั่นเองครับอ่านะแล้วก็สามารถที่จะดองได้ด้วยนะอ่าสามารถที่จะดองได้ด้วยก็คืออ่าสมมุติว่าวันนี้เราเก็บไว้หนึ่งร้อยห้าสิบเราไม่ได้ใช้พรุ่งนี้ก็จะกลายเป็นสามร้อยอะไรแบบนี้ครับอ่าแล้วก็ตรงนี้นะครับเขาบอกว่าถ้าเกิดคุณไม่เข้าเกมเลยในวันนั้นเนี่ยคุณก็จะไม่ได้รับ stamina ด้วยนะอ่าเพราะฉะนั้นถ้าคุณไม่ว่างอย่างน้อยคุณก็เข้าเกมสักนิดนึงเพื่อให้ stamina ตรงนี้เนี่ยมันได้รับหรือว่าได้ refresh นั่นเองครับข้อสามนะครับเขาก็บอกว่า stamina ตรงนี้นะครับมันจะใช้กับการลง dungeon ต่างๆนั่นเองครับซึ่งตรงนี้ที่เขาเขียนแยกย่อยไว้ก็จะเป็นชื่อของ dungeon ครับและข้อสี่ครับเขาบอกว่า stamina เนี่ยมันจะสามารถซ้อนทับกันได้ถึง สี่ร้อยแปดสิบ เลยครับผมแต่ตรงนี้นะครับที่ผมมี ห้าร้อยสิบ เนี่ยเพราะว่าตรงนี้ครับมันจะมีในส่วนของ quest ที่จะได้ตัว stamina เพิ่มนะครับเป็นตัวของ achievement รายวันนะครับที่เราจะต้องทำกันอยู่แล้วนั่นเองนะครับเรียกง่ายๆว่าตัวนี้เนี่ยก็ดองมาเต็มที่แล้วครับเราจะต้องเอาไปใช้ลงดันแล้วนั่นเองครับอ่ะเท่านั้นไม่พอนะครับข้อที่ห้านี้เขาก็จะบอกในเรื่องของอ่าบางทีเราใช้เวลาไปแค่ครึ่งนาทีเนี่ยก็จะมีการปัดเศษขึ้นไปอะไรแบบนี้ครับสมมุติว่าเป็น ห้าสิบเก้าจุดสามศูนย์ อะไรอย่างเงี้ยมันก็จะนับว่าเป็น หกสิบ แบบนี้นั่นเองนะครับผมอ่ะเสร็จแล้ว Stamina นี่ที่ใช้ในการลงดันเนี่ยมันใช้ยังไงครับคือเกม Ragnarok M Classic เนี่ยมันจะมีนี่ครับเป็นตัว dungeon นะครับ dungeon ทั้งหมดจะรวมอยู่ในหน้านี้นั่นเองนะครับแล้วก็แต่ละ dungeon นะครับเขาจะมีการบอกครับผมว่ามันจะต้อง consume Stamina ไปเท่าไหร่นั่นเองครับยกตัวอย่างเช่น dungeon level เก้าสิบห้านี้นะครับมันจะต้องใช้ สามสิบ ครับเราก็จะกดกวาดล้างตรงนี้เลยนะครับกดกวาดล้างปุ๊บนะอ่านี่คือผมกดกวาดล้างเสร็จแล้วเราก็จะได้ของได้อะไรมาตามที่กวาดล้างนะครับเสร็จแล้วตรงนี้นะครับเราก็จะเสีย stamina ไป สามสิบ หน่วยนั่นเองนะครับผมอ่ารวมถึงด้านอื่นๆด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเพื่อนๆนะครับก็อาจจะต้อง manage ดีๆนะครับผมว่าเราเนี่ยจะเอา stamina ที่เอาไว้ลงดันเนี่ยไปลงดันอะไรบ้างนั่นเองนะครับเพราะว่าแต่ละดันเนี่ยครับก็จะใช้เรื่องของค่า
Okay.
stamina ที่ไม่เท่ากันนั่นเองนะครับแต่ว่าการลงครั้งแรกของแต่ละดันเนี่ยมันก็จะลงได้ฟรีโดยที่ไม่เสียค่า stamina แบบนี้นั่นเองครับผมอ่าเพราะนั้นอันนี้ก็อยู่ที่การวางแผนในการเล่นนั่นเองครับช่วงแรกๆผมก็จะแนะนำให้ลง dungeon ตัวนี้แหละตามเลเวลของเพื่อนๆไปเพราะว่ามันจะได้อุปกรณ์นะครับที่จะทำให้เราเนี่ยเล่นได้ง่ายขึ้นในช่วงแรกนั่นเองครับเอาละครับเรามาสรุปกันนะครับผมว่า stamina ทั้งสองแบบเนี่ยต่างกันยังไงนะครับ stamina ที่เป็น หมื่น เนี่ยก็คือ stamina ที่เราจะต้องใช้ในการฟาร์มตาม monster ป่าต่างๆนะครับผมเวลาไป ต้องการไปฟาร์มการ์ดฟาร์มเลเวลหรือไปฟาร์มวัตถุดิบเนี่ยก็จะใช้ตัว stamina ด้านบนเนี่ยแหละเพื่อที่จะไปฟาร์มนั่นเองนะครับและ stamina ด้านบนก็จะนับเป็นตัวนั่นเองนะครับผมไม่ได้นับเป็นเวลานะอ่าเพราะฉะนั้นอันนี้ความหมายก็คือตี หมื่น ตัวต่อวันนั่นเองนะครับหรือถ้ากดโซ่คูณสี่ก็หารสี่ลงไปนะครับก็คือตีวันละ สองพันห้าร้อย ตัวนั่นเองครับส่วน stamina อันที่สองเนี่ยก็คือ stamina ที่ใช้ในการลงดันนะครับซึ่งสามารถดองไว้ได้สูงสุดถึงสามวันนะครับอ่าเพราะฉะนั้นอันนี้ก็อาจจะเป็นการวางแผนของเพื่อนๆกันเองนะครับผมว่าจะใช้ stamina ที่สองเนี่ยในการลง dungeon ไหนบ้างถึงจะคุ้มค่าหรือว่าเก่งกับอาชีพที่เราเล่นที่สุดนั่นเองครับโอเคครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับเรื่องพื้นฐานเกี่ยวกับระบบ stamina ของเกม Ragnarok M Classic นะครับก็หวังว่าเพื่อนๆนะครับจะเข้าใจเกี่ยวกับระบบนี้ได้มากขึ้นแล้วก็ทำให้เพื่อนๆเล่นได้ง่ายขึ้นนะครับถ้าชื่นชอบยังไงฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่อง Junqko ได้ทำคลิปต่อๆไปของเกม Ragnarok M Classic ด้วยครับสำหรับคลิปนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าไปและบ๊ายบายสวัสดีครับ